อืม ไปกันเถอะ ไปเริ่มกระโดดบันไดแล้วนะ นี่มันง่ายค่ะ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ลงมา ผ่านมาอย่างกล้วยๆค่ะ เฮ้ยๆกระโดดไปใบแล้วเนี่ย โอ้โอ้ยเลยไปแล้วเลยไปแล้ว กระโดดอีกครั้ง ครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะ โอ้โห ที่นี่คือการกระโดดกรอบสี่เหลี่ยมเหรอคะ แย่แล้วแย่แล้ว ฉันลืมไปว่า ที่นี่มีความสุดขีดความสูงแล้ว ไม่เพียงแต่ต้องกระโดดอะ ยังต้องเดินไปต่ออีกด้วย โอ้ย ไม่ระวังก็เลยไปแล้วเนี่ย จะทำไงดี เฮ้ย ช่างมันช่างมัน ฉันพุ่งเข้าไป ถ้าครั้งเดียวไม่สำเร็จ ก็พุ่งเข้าไปถึงครั้งที่สอง ครั้งที่สองไม่สำเร็จ ก็พุ่งเข้าไปถึงครั้งที่สามอ่ะ จนถึงสำเร็จ